Team match, let's go.
ซ้ายหลังคอนตัวหนึ่ง ไม่เดินว่ะ เฮ้ยไอ้ต่างอยู่ซ้ายหลังคอนซ้ายเดิน
เข้ากลาง
ต่างซาก
The blue team has scored for the first time!
ต่างแล้วอยู่กลาง
ตาย
อย่างเหมือนรถไฟท่านสูงท่านสูงไอ้ต่าง รถไฟหนึ่งท่านสูงหนึ่ง
หลังคาบ้านหลังคาบ้านมี หลังคาบ้านตัวหนึ่งโดดขึ้นหลังรถไฟ นอนอยู่
เห็นแล้วรถไฟสอง ตาย
Nice shot!
ไฟ
รอคอร์สให้โอ้โหพี่ไม่น่าปาด
ไปที่ขวา
ตายตัวนี้ตาย
ซ้ายซ้ายก่อน
ตายต่างตาย
ซ้ายมาไอ้โทนี่ ซ้ายเดิน ทางคอร์สอยู่กลางวะ นี่น่าเรียนใกล้ เปิด
เดินแล้ว
ซ้ายขวาแล้ว แป๊บนึงปาระเบิดขวาได้เนียนอยู่ เข้ารถไฟไปแล้วอ่ะ
Killing spree for the red team!
ตัวนี้เจ็บมาก 116
โอ้ สั่งชุดเดียวเลยรถไฟเจ็บมากโดนระเบิดแล้ว
ต่างตาย
เดินขวา
ไอ้เหี้ยต่างยิงผมจากไหนอะ
อยู่ไหนวะน่ะ
ตายตัวนึง
ขวาตัว
อ๋อขวด
ขวาตาย
No mercy! Reloading!
ไม่ได้ยินเสียงวะ แท่นเตี้ยทางขวา ต่างหาย
ไม่ตาย หลังอยู่ผม ทำเน็ต
ต่างเจ็บ
Nice shot!
ตัวนี้อยู่ซ้าย นะ
Cover me!
เจ็บว่ะ
Reloading!
ต่างอยู่เกิด ขั้นสูง ตัวนี้ตาย
Enemy down!
ต่างอยู่ขวา
Clear!
ตาย ขวามาตัวนี้
Killing spree for the blue team!
ดาวนี่ โอ้ โหอุตส่าห์ยิงช่วย ก็นิ่งเฉยเลย
โอ้ ไม่เจอว่ะ
Dead!
ตายตาย
สวย แต่นี่อยู่บนรถไฟ <laughs> ต่างหลังรถไฟ
หลังรถไฟยังอยู่นะ ทางตาย
ไม่ตาย
หลังรถไฟมา ต่าง นี่ตาย
Clear! Cover me!
ตั้งมา
หลังกลาง เจ็บมากเม็ดเดียว
No mercy!
ตาย
Reload! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
ชั้นสูงชั้นสูงตัวนี้
Cover me!
ต่างอยู่ขวาเส้นเตี้ย บนรถไฟตัวหนึ่ง
ที่ดูขวาอยู่
มีบนรถไฟตัวหนึ่งผมดูขวาอยู่ผมดูขวาให้พี่ดูซ้าย
เฮ้ยซ้ายมา
เจ็บมาก
Killing spree for the blue team!
ตาย
The blue team is in the lead.
อ่านอยู่ขวา อ่อนนะ บ้านไหนกัน ขวาไม่มีแล้ว เฮ้ย
Dead!
ต่างอย่างเจ็บ
ไม่ตาย
ขวาสองว่ะตัวนี้แม่งโดนแฝกตักปาดไปเลย สองตัวท่านเตี้ย ท่านเตี้ยยังอยู่อ่ะ โอ้โหสองตัว ดักละซ้ายเดิน ต่างเดินซ้ายตัวนี้ดักท่านเตี้ย
เล่นอยู่ขวาไม้เลย
ต่างหายวะ ซ้ายยังอยู่
ตัวนี้ล่าสุดอยู่ขวา
โอเค
ขวาหลังแท่นเตี้ย
ต่างง้างเนี่ยต่างเดิน
ไปต่างอยู่หลังรถไฟ
อยู่ ไม่เดินไม่เดิน
ได้
ปาแฟดมา
ผมปาแฟลชส่วนฮะ
อยู่หลังรถไฟอยู่เลย ไม่เดินวะ มาหลังไม้ละ
เราก็ไม่ต้องเดินเรานำตั้ง10ตัว ร้อนแล้ว
อันแน่
เดินมา
ยังเดินละ
มาหาผมตัวนึงที่แล้วหามอง
โดนไปตั้ง
โอ้ทุนนี้โคตรเจ็บ106
เดินพร้อมมันพอดี
ซ้ายนะซ้ายชิดแล้ว
พานิก ตายตาย
Expired!
ขวาตาย
Clear!
เจ็บมากตัวนี้สวย
หลังรถไฟวะ พาเน็ต
เฮีย
Reloading!
รถไฟเข้ากลางไปต่าง เจ็ด ตัวนี้หายไปไหนไม่รู้
ลองคอน กลางตัวนึง
อยู่ไหนวะไอ้ตังอะ
มันอยู่กลาง
ตาย
Enemy down!
เฮ้ยซ้ายเดินไม้
ได้
อยู่ไม้อยู่ไม้อยู่ในไม้เลย
รอ
เจ็บมาก
โอ้ข่วยเน็ตลั่นอยู่นั่นไหนไอ้เหี้ย
ยังอยู่ไม้อยู่
ไป
Cover me!
หลังรถไฟตัวนี้
Reloading!
อุ้ย
The red team doesn't have a lot of time left.
ทันเตียทันเตีย
Expired! Cover me!
ไอ้ต่างเจ็บมากน็อกน็อกน็อก
Enemy down!
ตายตาย
Reloading!
ดีโรส
Killed!
หวยเน็ตอีกแล้ว
นี่ยอมแล้ว
อ๋อ
มันยอมแล้ว
Killing spree for the blue team!
มันยอมก็เฮีย
ก็มันเดินมาตีกระทะกูอยู่
Blue team victory!